สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม ISR Tactical นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า เข้าสนามยิงปืนครั้งแรกนะครับ ควรเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนพูดคุยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ก็จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อยากทราบว่าเพิ่งจะได้เข้าสนามยิงปืนครั้งแรกนะครับ เราควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับ ต้องเอาอะไรไปบ้างนะครับ สำหรับส่วนตัวผมเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการแต่งกายนะครับ ผมอาจจะเป็นนะครับรองเท้าผ้าใบนะครับ กางเกงขายาวนะครับ เสื้อเป็นเสื้อแบบ สบายๆนะครับ เสื้อยืดที่สามารถระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในสนามค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ทางสนามเขาก็อาจจะมีจัดเตรียมไว้ให้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองผมก็จะนำไปใช้เองนะครับ อย่างเช่นนะครับ แว่นตานะครับผม แว่นตานะครับ เพื่อกันอะไร การปลอกกระสุนนะครับผม เวลาเรายิงไปเนี่ยอาจจะมีปลอกกระสุนนะครับ กระเด็นมาโดนได้นะครับผม แว่นตานะครับ ควรจะเลือกที่เป็น วัสดุนะครับทำมาจากพลาสติกนะครับ ไม่ควร เลือกที่เป็นกระจกนะครับ หรือแว่นตากันแดดอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะอันตรายนะครับ บางครั้ง ปลอกกระสุนนะครับ อาจจะกระเด็นมาโดน เลนแว่นตานะครับ แล้วถ้าเกิดแว่นตาเกิดร้าวหรือว่ามีสะเก็ดกระจกนะครับ อาจจะกระเด็นเข้าตาได้นะครับ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นหมวกนะครับ หมวกก็เป็นหมวกทั่วๆไปนะครับผม สามารถใส่ได้หมดนะครับ ขอให้เรา ใส่แล้ว มองเห็นในการยิงค่อนข้างดีก็พอนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ หมวกก็มีประโยชน์ช่วยกันกระสุนนะครับ ปลอกกระสุนนะครับผม เผื่อเวลากระเด็น มาโดนนะครับผม ก็จะได้ไม่ร้อนนะครับ เพราะปลอกกระสุนเวลา ถูกยิงแล้วคัดปลอกออกมานะครับ ปลอกกระสุนยังค่อนข้างมีความร้อนอยู่นะครับผม และที่สำคัญก็คือกันแดดได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับ อุปกรณ์ป้องกันเสียงนะครับ ผมก็จะนำไปใช้เองนะครับผม ซึ่งทางสนามเขาก็มีจัดเตรียมไว้ให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เพื่อนๆที่ ไปแล้วเกิดไม่ได้เตรียมไปนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นตัวแบบนี้นะครับผม เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างกันเสียง ยิงปืนได้ค่อนข้างดีนะครับผม ราคาก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับผมมีตั้งแต่ หลักสิบนะครับ หลักร้อยนะครับ ยันไปถึงหลักพันนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้อยู่ประมาณหลักร้อยก็พอแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ไปยิงปืนสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะใช้ระดับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ หากสนามนะครับมีให้เรา สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ เราสมัครไว้เลยนะครับผม เผื่อเรานะครับ ได้มีโอกาสไปขอใบอนุญาตใบป.3 นะครับ เราก็สามารถนะครับนำเอกสารนะครับ แนบไปกับ เอกสารที่เราจะไปขอใบป.3 ไว้ได้ด้วยนะครับเผื่อจะพิจารณานะครับว่า เราได้มีการฝึกซ้อมนะครับมีการฝึกใช้อาวุธนะครับ ซึ่งหากเรามีแล้วเราสามารถใช้อาวุธได้อย่างถูกต้องนะครับผมอันนี้เขาก็ จะพิจารณาเป็น อีกระดับหนึ่งด้วยนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่อยากเข้าสนามยิงปืนนะครับแต่ว่า ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับ หากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ